ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ช่วงเนี้ยซีรีส์ใหม่เข้ารัวๆ แต่ละแอปแข่งกันเดือดฟุดๆ ยายเนี่ยตาดำเป็นหมีแพนด้าแล้ว คลิปนี้ยายขอเลือกสักสามเรื่องสามแอปมาเมาส์กันก่อนนะคะ เริ่มที่ซีรีส์แนวโรแมนติกสืบสวนสอบสวนย้อนยุค ทำนองรักกังวานแดนดิน Melody of Golden Age ของค่าย Mango ที วี ที่ True ID มีพากย์ไทยให้เราได้ชมกัน นำแสดงโดย ติงอวี่ซี กับเติ้งเอินซี บอกเล่าเรื่องราวของเซินตู้ ผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ชั้นใน ฉายายมทูตขาว ผู้เย็นชา และร่ำลือกันว่าสุดโหดเหี้ยมไร้คุณธรรม ที่ได้รับสมรสพระราชทานกับเยียนซิ่ง อาลักษ์กรมอาญา ลูกสาวของขุนนางฝ่ายศัตรู นางเอกเองก็ไม่ได้เต็มใจแต่งกับพระเอกหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะพี่สาวหนีตามคนรักเอาตัวรอดไปก่อนแล้ว นางเอกก็จึงจำใจต้องแต่งแทน เอาจริง นางเอกก็ไม่ได้กลัวพระเอกขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เคยรู้จักกันตอนเด็กๆ ในช่วงเวลาที่พระเอกตกต่ำที่สุดในชีวิต เมื่อพ่อของเขาถูกตัดสินว่าเป็นขุนนางต้องโทษในข้อหาสมคบกับศัตรู นางเอกก็ได้แอบช่วยดูแลพระเอกอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ ก่อนจะโดนจับได้ นางก็จึงมั่นใจว่าพระเอกน่าจะไม่ทำอะไรนางหรอกค่ะ แต่แต่แต่นะคะ พอปะหน้ากันวันแต่งดูเหมือนว่าเซินตู้จะจำนางไม่ได้เลยสักนิด แถมยังขู่ฆ่านางอีก ยังดีที่นางเอกของเรานะคะ เป็นสาวเก่ง ฉลาด มีความสามารถด้านไขคดีค่ะ จึงเสนอเงื่อนไขกับพระเอกว่าจะช่วยไขคดีที่พระเอกได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงค่ะ ขอเวลาสามเดือนก็จะยอมให้พระเอกหย่าแต่โดยดี จากนั้นทางใครทางมัน พระเอกก็ตกลงตามนั้น แต่ก็ยังระแวงว่านางเอกเนี่ยจะมาแอบสืบความลับค่ะ จึงจัดให้นางเอกมานอนห้องเดียวกันซะเลย อันนี้นี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่า เพราะว่าเห็นพูดซ้ำๆว่านางเอกเนี่ยน่าสนใจ แล้วสายตาเวลามองน้องนางเอก มันดูแวววาว มีประกายบางอย่างอยู่นะ ทั้งคู่ช่วยกันสืบคดีไปก็สบตากันไป สุดท้ายตามคาด พระเอกก็ตกหลุมรักนางเอกเขาให้แล้ว แต่ปมในใจของพระเอกเรื่องพ่อนั้นก็ช่างลึกล้ำค่ะ พระเอกเชื่อว่าพ่อของตัวเองนั้นโดนใส่ร้ายค่ะ และก็พยายามหาหลักฐานเพื่อมาพลิกคดีให้ได้ ก็ต้องมาลุ้นกันล่ะค่ะ ว่านางเอกจะช่วยเหลือพระเอกในเรื่องนี้ได้หรือไม่ แล้วสุดท้ายความรักของทั้งคู่จะลงเอยกันยังไง ใดๆคือติงอวี่ซีในเรื่องเนี้ยดูหล่อเข้มมากค่ะทุกคน ไม่เหลือเขาหนุ่มน้อยแล้ว เป็นหนุ่มเต็มตัวของแท้เสน่ห์แบบผู้ชายเนี่ยเห็นได้ในระยะร้อยเมตรเลยเชียวแหละ ส่วนน้องนางเอกเติ้งเอินซี ยายเพิ่งรู้จักครั้งแรกก็เรื่องนี้เลย น้องน่ารักมาก เคมีกับคุณติงอีซีก็ดีงามมากๆด้วยค่ะ ดูแล้วอินสุดๆ ใครสนใจเรื่องนี้ก็ตามไปชมกันได้ที่ Mango ที วี หรือว่า True ID นะคะ มีจำนวน สี่สิบ ตอนจบค่ะ มาต่อกันที่ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุค ลิขิตรักสองนครา Fateful Love นำแสดงโดยจางฮั่นกับจูซวี่ตันค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของสาวนักบู๊หน่วยรบพิเศษ ที่ระหว่างปฏิบัติภารกิจเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในหน้าที่ ก็เกิดวาร์ปทะลุมิติมาอยู่ในร่างของหานจือฉี คุณหนูผู้อ่อนแอ บุตรอนุภรรยาเสนาบดีผู้น่าสงสาร ที่ถูกพี่สาวจัดฉากให้พลาดพลั้งไปนอนค้างอ้างแรมกับผู้ชายค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าค่ำคืนนั้น ผู้ที่มามีปฏิสัมพันธ์กับน้องนางเอก ก็คือ จุนเป่ยเย่ พระเอกของเราค่ะทุกคน เขาผู้นี้มีฐานะสูงส่งเป็นถึงองค์ชายสี่แห่งแคว้นเทียนหมิง ลบทับจับศึกเก่งไม่มีใครเกิน จนได้รับฉายาเทพสงครามค่ะ แต่ด้วยความที่นางเอกโดนมอมจนภาพตัดนะคะ ก็จึงจำพระเอกไม่ได้ค่ะ ต่อมาเมื่อถูกพระเอกเลือกเป็นชายาเอก ก็ยอมตามน้ำไป ด้วยเห็นว่าพระเอกเนี่ยพกกริดนะคะ ที่อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทะลุมิติค่ะ ส่วนพระเอกนั้นก็เกิดความสนใจในตัวนางเอกมาก เพราะคิดว่านางเอกอาจมีร่างพิเศษที่รอยพิษไม่กล้ำกลาย เพราะในคืนวันไนท์สแตนนั้นนะคะ พระเอกที่โดนพิษมาค่ะ ได้ถ่ายเทพิษไปยังร่างของนางเอก แต่นางเอกกลับรอดมาได้แบบไม่เป็นอะไรเลย นางเอกคนเก่งของเราหลังย้ายมาอยู่จวนอ๋องก็ถูกท้าทายและทดสอบต่างๆนานาค่ะในฐานะชายาของพระเอก ท่ามกลางการต่อสู้แย่งชิงอำนาจของการเมืองราชสำนักสุดดุเดือดนะคะแต่นางก็ผ่านแต่ละด่านมาได้แบบสะใจกองเชียร์อย่างใหญ่ยิ่งนักทำเอาพระเอกเนี่ยอึ้งและทึ่งไปเลย สุดท้ายก็หลงรักนางเอกไปแบบเรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะ ส่วนจะมีดราม่าหรือไม่เมื่อนางเอกรู้ความจริงว่าพระเอกใช้ร่างนางเพื่อแก้พิษ แล้วตัวตนที่แท้จริงของนางเอกคือใครกันแน่ก็ต้องตามไปดูกันละค่ะ จะใจชื้นได้หน่อยก็ตรงที่ว่าเรื่องเนี้ยน่าจะจบดี happy happy ค่ะ เพราะว่าเรื่องย่อของ WeTV เฉลยไว้ให้นั่นเอง ใครชอบซีรีส์ที่นางเอกเก่งๆ บูสบันไม่ยอมคน พระเอกงานดีเคมีลงตัว ตามไปดูกันได้เลยที่ WeTV นะคะจำนวน สี่สิบ ตอนจบค่ะ และเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้เป็นซีรีส์เรื่องหน่วยพิทักษ์จตุรทิศหรือ Go East แนวลอมคอมสืบสวนสอบสวนย้อนยุคค่ะ นำแสดงโดยถานเจี้ยนซื่อกับโจวอีหรัน บอกเล่าเรื่องราวของหยวนม่อเด็กหนุ่มกำพร้าที่มีความต่อต้านสังคมอยู่หน่อยๆ เขาได้ตำแหน่งลอยเป็นที่ปรึกษาพิเศษของหน่วยซื่อฟางเมืองฉางเล่อซึ่งคล้ายๆสตม.ของไทย เพราะว่าหัวหน้าหน่วยเป็นเพื่อนเก่าของพ่อ เล็งเห็นความสามารถอยากช่วยสนับสนุนนั่นเองล่ะค่ะ แต่แล้วความซวยก็มาเยือน เมื่อเขาจับพลัดจับผลูจำต้องรับตัวอาสู้สาวน้อยผู้เชี่ยวชาญด้านพิษที่หลบหนีเข้าเมืองมาเป็นสาวใช้ แล้วถูกนางโยนความผิดฐานขายชาติแต่งหน้าปลอม ทำให้ต้องยอมรับเงื่อนไขเข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยซื่อฟางอย่างเป็นทางการ ใช้ความอัจฉริยะนะคะไขคดีต่างๆหลังจากช่วยแบบเป็นจ๊อบๆมานานค่ะ และสุดท้ายเขาจะนำโอกาสนี้เข้าสืบสวนเรื่องราวของพ่อกับแม่ที่ค้างคาในใจมานานหรือไม่ก็ต้องตามไปชมกันค่ะ ที่ iQIYI นะคะมีทั้งซับไทยและภาคไทยให้เลือกได้เลยจำนวน สามสิบเจ็ด ตอนจบ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย